ผมว่าตั้งแต่มาทำร้านใหม่แบบร้านใหญ่ขยายมานะ ผมว่าผมน่าจะซื้อมาแล้วขายไปเป็นโหเยอะมากมากแล้วกันมากๆเลย นะครับทุกวี่วันโอ้พระเยอะเลยคนนี้สะสมจากไหนมาล่ะครับ สวัสดีครับ สะสมเหรอครับเช่ามาเองเหรอฮะ
ของตัวเอง
หมายถึงพี่ไปเช่ามาเหรอฮะ
ใจชอบ
ไปซื้อมา
มาเมื่อวานทีนึงแล้วแต่เขาบอกคุณบอยไม่อยู่
อ๋อ เป็นพระแท้นะเนี่ยแต่แบบจะเช่ากันไหวเหรอเนี่ย
อ๋อเก็บมาหลายปีแล้ว
ไป อย่างองค์นี้ตั้งไว้กี่บาทฮะ
ตรงไหนจ๊ะ
หลวงปู่โต๊ะเนี่ยฮะ รุ่นแรก
อ๋อ คุณบอยให้เท่าไหร่อ่ะแล้วแต่คุณบอยเลย
เจ้าของบอกดีกว่าเพราะว่าเจ้าของรู้ราคาเช่าตัวเองอยู่แล้วฉะนั้นก็จะรู้ว่าอยากจะขายเท่าไหร่
มานานแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเช่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผมไม่ได้สนใจ
สักแสนนึงไหวไหม
องค์นี้100,000นะแล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้องแกะดูว่าแท้ไม่แท้
ค่ะ
แล้วก็
ช่
แต่พี่
วยให้ดูหน่อยได้ไหมคะอันนี้แท้หรือเปล่า
มานั่งข้างในก็ได้ครับมานั่งข้างในก็ได้ดูท่าทางจะมีเยอะ
สวัสดีค่ะ
ไปเข้าทางนู้นประตู
ประตูแล้วก็เข้าทางนี้สวัสดีค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับเชิญครับ
เขาก่อนนี้นานแล้วก็เคยมาปล่อยหลวงปู่โต๊ะ13พิมพ์ไม่เจอคุณบอย
โอ้เหรอฮะ
ตอนนั้นคุณแหลมเจอคุณแหลม
อ๋อไม่เป็นไรครับเหมือนกัน
เมื่อวานเขามาเลยไม่เจอ บ่อย
คือพระองค์นี้เขาไปล้างมาเพราะผิวพรรณเขาลอกหมดเลยเป็นตามดเป็นพุนหมดเลยฮะ
ใช่ใช่เพราะเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ราคาที่ตัวเองได้มา
ใช่ใช่เนี่ยโอ้แบบว่าพี่ก็เซียนนะเนี่ยไม่ธรรมดานะเข้าใจเรื่องพระเนี่ย ถูกแล้วฮะ
แต่นี่พวกพระย่อย
เพราะ
พระย่อยไม่รู้เดี๋ยว
โอ้โหนี่รู้จักคำว่าพระย่อยนี่ต้องอยู่ในวงการแปลว่าชอบพระมากๆเหรอครับ
ตั้งแต่ดูคุณจอยเอ้ยดูคุณบอยมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ตอนนั้นเราก็ตอนนั้นโจรมันเยอะนะเอ๊ะถ้าเรากดไอ้ตัวไลน์แล้วเราส่งมาจะโจรหรือเปล่าว่าไม่แน่ใจมาเองดีกว่า
แล้วทำไมถึงเลือกเช่าพระแล้วทำไมถึงเลือกขายพระวันนี้ฮะปล่อยพระวันนี้ฮะ
ลูกชายไม่เอาเลย
โอ้จบเลย
ลูกชายเลือกแค่ ปิดตาเงินล้านกับปิดตาจัมโบ้สองไปอย่างละองค์เขาบอกเขาไม่เอาอย่างอื่นเขาเอาแค่นี้
ก็เลยจะมาปล่อยเลย แล้วปล่อยเวลานี้จะปล่อยจะขาดทุนเอานะ
เข้าใจว่าขาดทุนเยอะเพราะว่าเมื่อ2-3 ปีก่อนได้ราคามากกว่านี้
ใช่ใช่ตอนนี้มันปล่อยตอนนี้มันจะผมเองจะเช่าแพงผมก็ไม่กล้าเช่าเพราะขายยาก
ใช่เข้าใจ
ก็เลยถามพี่ไงว่าในเมื่อพี่มีกำลังอยู่แล้วทำไมถึงเลือกมาปล่อยเวลานี้
ก็ ตัวเองตอนนี้52
โอ้52นิดเดียวเอง
ไม่นิดนะ
คนมันจะตายเมื่อไหร่ก็ได้
อ้าว
เพราะเขาคำพูดลูกชายพูดอยู่คำหนึ่งเลยคิดลูกชายบอกว่าแม่ พระอาลูกดูไม่เป็น
แต่เงินใช้เป็น
เขาบอกว่าถ้าระหว่างทองกับพระแม่ปล่อยพระ เราก็บอกถ้าปล่อยแม่คงปล่อยหมดเลยแหละแม่คงไม่มานั่งค้างอันนู้นอันนี้หรอกเขาก็บอกว่า
เขาไม่รู้ว่ารุ่นไหนราคา
เพราะแม่อย่าลืมนะว่าแม่ลูกชอบเล่น figure ลูกไม่ได้ชอบเล่นพระ
ชอบเล่นนะ
ฟิกเกอร์
figure ญี่ปุ่นเขาหัดทำด้วยนะ
คืออะไร
ตุ๊กตุ่น
ตุ๊กตาญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น ที่ว่าเป็นตัวการ์ตูน
อ๋อเอาผม
หุ่นยนต์อะไร
ดังๆอะไรอ่ะ
เอาเหรอผมไม่รู้เรื่องเลย
อันนั้นกำลังเป็นตลาดนะเห็นลูกเข้าไป
ที่เด็กนักเรียน
อ๋อ
เดี๋ยวคุณบอยรับเราเยอะ
เล่น
figure เหรอเขาเรียก figure เหรอครับ
figure ที่เป็นหุ่นญี่ปุ่นที่ตัวละพันหมื่นนึงอะไรผู้แพงอยู่นะตัวเล็กๆๆๆใช้เรซินใช้
ถ้าเขามาปั้นเราเหรอ
เขาทำเองได้
ตัวอะไรนะก็จะมีเครื่องอะไร 3D print น่ะแล้วก็มาทำหัวแล้วก็แต่งเป็นงานฝีมือ
อืม
ลูกชอบแบบนั้น
อืมตอนนี้ กำลังคิดอย่างนั้นอยู่
เอ๊ะมีรูปอยู่ป่ะเดี๋ยวดู
อ๋อ
อันนี้จะให้ช่วยดูว่าของแท้เลย
ได้ครับ แท้ครับ
เดี๋ยวหารูปลูกชาย
โพหก
มีหรือเปล่าวะ
หลวงปู่โต๊ะโพหก
อ๋อขอบคุณ
แท้ครับ
figure เดี๋ยวกันในลงมันลงก็ว่า figure อ๋อมันน่าจะลงในอินสตาแกรม
โอ้โห
เออโพหกโพหกจะถูกกว่าโพแปด เดี๋ยวนะ
เขางงเลย
คืออะไรครับ
ป่าหมายถึงโพหกถูกกว่าโพแปด
อ๋อโพหกได้ยินเป็นโฟหกเอ๊ะนึกว่าทะเบียนรถหรือเปล่า
เดี๋ยวนะหาลูกชาย
แล้ว คุณบอยรับซื้อที่ดินหรือเปล่า
ขายที่ดินด้วย <laughs> ขาย
เดี๋ยวหา
ที่ดินด้วยเหรอ
อยู่แถวหลักสี่เนี่ย
ตรงข้ามศูนย์ราชการเอาแผนที่ให้ดู9 ไร่กว่า
9 ไร่กว่าผมจะมีตังค์ซื้อเหรอพี่
เขา
โอ้
รับมรดกมาแล้วเขาก็ยังเก็บไว้ตั้งนานแล้ว
ตอนเนี้ย คนปลูกกันเต็มไปหมดเลยตอนนี้ที่แปลงใหญ่ๆจะไม่ค่อยมีแล้วตรงนั้น
มันริมถนนเหรอ
ไม่อันนี้อยู่ในเข้าไปประมาณ
เข้าไปนิดเดียว200-300 เมตร
ถ้าเกิดเข้าจากวัดหลักสี่เข้าไปแค่500-600 เมตรแต่ถ้าเข้าจากอีกด้านหนึ่งก็จะประมาณ2 กิโล มันมีรถไฟฟ้าสายสีแดงกับ
มันเข้าได้หลายทาง
สายสีชมพูซ้ายขวาเลย
ปัญหาสำคัญที่สุดในตอนนี้คือจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเจ้อะ
โอ้โห
พระไง
คุณบอยรวยอยู่แล้ว
โอ้ 9 ไร่หลักสี่แถวนั้นตารางวาเท่าไหร่ครับ
ถ้าของหมู่บ้านน่ะเคยเช็คเมื่อตอน10 ปีที่แล้ว6,000 ถึง 70,000
6,000 ถึง 70,000
สมัยนู้นนะแต่อันนี้ที่
9 ไร่ก็
ติดกันกับ
ป่า
จะ200 ล้านแล้วนะ
ที่ป่าจะถูก
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใกล้เคียง
<laughs> แล้วซื้อไปทำอะไรผมยังไม่รู้ทำอะไร
เพื่อจะไปเปิด
เปิดร้านพระ
ก็อย่างนะเขาก็ F ไอ้พวกนี้เหมือนกัน ไอ้นี่ของจริงเขาชอบของจริงเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาไอ้ตัว figure ให้ดู เอ๊ะจะมีเยอะป่ะ
เดี๋ยวนะ เต่าอ่ะแซกชอบเต่าไงหนึ่ง
figure ไม่รู้มันลงเพราะว่าแกลองดูเพจของลูกดิ
หนึ่งลองให้พี่ถั่วมาดูตรงนี้หน่อย
แก
ตรงนี้นิดนึงอ่ะเพราะปิดตาเขาเอาเปล่า
ที่นั่น
แต่ผมมองว่าพระพี่ตอนนี้ ส่วนตัวผมมาผม จะเช่าผมว่าก็ยากนะไม่ง่ายนะเพราะว่าคือพระ ตอนนี้พี่จะขายขาดทุนมันก็
ก็คุณบอยให้ราคาดีที่สุดแล้วกัน
เช่าไปก็ไม่รู้จะไปขายใครตอนนี้ยิ่งเป็นพระแบบอย่างผิวล้างเงี้ยอย่างนี้ลดได้พอสมควรไหมเดี๋ยวแกะดูสักองค์หนึ่ง
ให้เท่าไหร่อะแสน
70,000 ได้ไหม
โอ้70,000ขาดทุนเยอะเพราะซื้อมาแสนกว่านะเนี่ย
อ๋อ
ขอสักแสนพร้อมทองได้ไหม
อันนี้ก็บอกผม100,000พร้อมทองอยู่แล้วนี่ฮะ
อ๋อแล้วนึกว่าราคา <laughs> อยากเล่น
ผมดูให้คือ
จะมีป้าที่ไมโลมันถ่าย figure ฉันเพิ่งลบไป
พระองค์เนี้ยฮะ
องค์นี้สัก90,000ไหวไหม
ไม่ไหว
ได้ประมาณเท่าไหร่
คือผมว่าพระของเจ้เนี่ยเป็นพระที่แบบเหมือนเช่ามาแต่ด้วยความที่หลากหลายของพระ
ค่ะ
แล้วแบบไม่ได้แบบเป็นชิ้นแบบหลักๆเป็นพระ
อืม
หลากหลายนู่นนี่นั่นโน่นเงี้ยเวลาขายเนี่ยขาดทุนหมดเลย
ใครว่าอะไรดีเราก็เข้า
ใช่ใช่ใช่ครับ
องุ่นลองหา figure ให้คุณบอยดูที่หา
ก็ขอไมโลส่งมาให้เดี๋ยวเขาเอามีรูป
องค์นี้60,000ได้ไหมฮะ6กับ8แล้วกันนะแกะดูองค์นี้แกะดูทั้งคู่
องค์นี้ก็แสน
แต่
ใช่ครับอันนี้มันนี่ผิวพุ่นหมดเลยฮะ ทองไม่กี่ตังค์นะครับทองนี่อย่างเบาเลยแต่เพียงแต่ว่ามันมาอยู่ในนี้ก็แต่ต้องแกะดูนะ
ขอ150,000แล้วกันรวมกันใช่ไหมเมื่อกี้140,000ใช่ไหม6กับ8เอ๊ะเท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อน
ใช่6กับ8นะ
เออขอเป็น150,000แล้วกันขออีกนิดนึงเพราะขาดทุนเยอะขอขาดทุนน้อยลง
6กับ8
ไอ้เงินจดใส่กระดาษดิเดี๋ยวจำไม่ได้ที่
มีกระดาษอยู่ตรง
เป็น 150,000แล้วแกะดูอันนี้เดี๋ยวแกะดูโก้มาแกะตรงนี้ ชุดนี้เก็บก่อนก็ได้ครับชุดนี้ผม
พอจะขอกระดาษจดอยู่กันไหน
โอ้นี่ไม่เอาเลยเหรอ
มันย่อยอ่ะย่อยจนแบบบางทีผมไม่รู้จะ
อันนี้ตะกั่วพันสามพันอะไรพันปีของไอ้นี่นะอะไรอะไรนะ
ไม่ พระประแดง
ไม่ใช่ คนที่สักยันต์อะ
อ๋อไม่เล่นไม่เป็น
หนูกันพันหนูกันพัน
อ๋อไม่เอาเลยฮะ
อ๋อไม่เล่นของเขาใช่ปะ
ไม่เล่นเลยฮะ อันนี้มันจะไปทับกันหรือเปล่า
หนูมีปากกาไหม
มี
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
หาปากกา
อันนี้เก็บขึ้นก่อนอันนี้ชุดหนึ่งก่อนนะ
หาปากกาให้แล้วจะหากระดาษให้
แกเอากระดาษอันนี้ไหมล่ะ
เอ้ยนั่นโฉนดโฉนดเดี๋ยวเสียค่าถ่ายแพง
ครับขอบคุณครับพี่
จะขอกระดาษฝั่งได้ไหม
นี่ก็ได้
เดี๋ยวครับขออ่าน
อันนี้ธูปอะไรวะธูปเทียนดอกมะลิอะไรวะ อันนี้เขียนไป หลวงปู่ดูเปิดโลกบัว2510หลวงปู่โต๊ะ 150,000
เดี๋ยวแกะดูก่อนนะ
หลวง
<laughs> ขอแกะ
เขียนด้วยกันเขียนด้วยกัน
ได้อย่างเงี้ย
อะไรนะ
หลวง
โอ้โห
หลวงปู่โต๊ะ
คนนี้นี่ทำตลับนี่เท่มากเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้เสียค่าทำแพงอยู่
หลวงปู่โต๊ะ
ผมว่า
รวมทอง 150,000
ทองแพงกว่าพระแล้วอะ ทองแพงกว่าพระเอาไว้ก่อนดีกว่าชุดนี้ผมว่า คือจริงๆอ่ะผม
ตั้งหลายองค์เอาไปนิดเดียวเอง
เอาเท่านี้พอครับเพราะว่าดูแล้ว ผมแนะนำ เจ้ไว้ขายไม่กี่ปีนี้หรอกได้ขายแน่เพราะว่าพระคงจะขึ้นแน่ แต่รอให้เศรษฐกิจมันดีก่อนแต่ตอนนี้
แล้วย่อยๆจะเอาเลื่อนเนี่ยมันขนาดอันหลักยังไม่เอาเลย
อันนี้หลักแล้วเหรอครับ
หลักสำหรับตัวเองอันนี้ย่อย
โอ้โหนี่ย่อยแบบไหนไหนขอดูย่อยแบบไหน ถ้าโอ้โห อย่างนี้ผม ถ้าผมเปิดมาพี่ผมน่าจะมีมหาศาลนะแต่พอเป็นอย่างนี้ผม
ๆไม่เล่น
ไม่เอา
ไม่
ผมแนะนำนะเจ๊เก็บไว้อะ ปล่อยไปได้องค์ไม่กี่ร้อยหลักพันอย่างเงี้ยผมแนะนำโอ้โหนี่มหาเศรษฐีที่ดินตั้งเยอะแยะ
ไม่ใช่
มาขาย
อันนั้นมรดกไม่ใช่ของตัวเอง
นานแล้วก็ได้มาเกือบ30 ปีแล้วยังไม่ได้ขายเลยเก็บ
ตั้งแต่สมัย
ที่ดิน
ใช
ตัวเอง่เกิด20พ่อซื้อ
ป๋าซื้อปีอะไรนะ
ที่ดินมันเวลาจะขายมันไม่ง่ายนะที่ดินอ่ะ
อุ้ยแต่บางทีถ้าเป็นดวงเป็นดวง
ถ้า แต่ถ้ามันโชคดีขายได้ก็คือโชคดีเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้ามันแบบแล้วชั่วโมงนี้มันจะไปขายใคร
เราเรื่องเลียบด่วน
มีเรียบด่วนด้วยเหรอฮะ
เลียบด่วนขายไปแล้วขายแบบฟุกหมอฝันถึงที่ดินเรา
2 ไร่
อยู่ๆเขาก็มาสู้
มีด้วยเหรอครับฟัน
คือเรื่องของเรื่องเขาไปติดต่อ
สองไร่นะกี่ไร่สองไร่กี่บาท
2 ไร่
2 ไร่ติดสีดาราสปาแต่ตอนนี้เป็นโชว์รูมรถยนต์ต่างประเทศแล้ว
ติดกับติดดาราลา
ตอนนั้นขายกี่บาทนะตารางวาเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ
ขายไป180 ล้าน
เกือบ
2 ไร่180 ล้าน
เอ้ยเกือบ80,000 กว่า
เอ้ยแสน200,000
ตารางวาไป
200,000 กว่า
กว่าเกือบ 300,000แล้วหมอมาต่อรองเรื่องค่าก่อสร้างเราว่า เขาให้กับคนเช่าเพราะคนเช่ายังเช่าอยู่แล้วก็เลยลดเราเหลือ150 ล้านตอนนั้นอ่ะ
2 ไร่150 ล้าน
ใช่ใช่ขายแบบงงๆเพราะเขาบอกเขาฝันถึงที่เราเพราะว่าเขามาติดต่อ2 ปี
กดเล่นๆนะอยากรู้อะอยากรู้อยากแต่แถวนั้นผมผ่านบ่อย
เช่าไม่ยอมบอก 2 ไร่12 ตารางวา
อ๋อ
เป็นรถที่เป็นอู่รถ
สอง
เป็นรถต่าง
เป็นรถนำ
ตอนนั้น
ประเทศ
เข้า
ถูกตอนนั้นยัง
ใช่
ถูก
ที่รถปอร์เช่จอด
ตอนนี้แพง
แล้วมันเหมือนมันเป็นดวงนะคนมาเช่าอ่ะเกิดวันเดียวเดือนเดียวกับตัวเองเลยอ่ะ
ข้างข้างข้างสีดารา ใช่ใช่
150 ล้านเหรอ
แต่ตอนนั้นก่อนหน้าตรงนั้นยังไม่มีสร้างเลยมันเลยว่าง
ใช่ 170 150เขาจาก180แล้วเขาต่อรองเราเป็นขอค่าตึกอาคารให้คนเช่าเพราะคนเช่ายังเช่าอยู่
ตารางวันละ184,000
ใช่แต่ตอนนี้ขึ้นแล้วขึ้นกว่านั้น
ตรงนั้นทำเลถือว่าดีนะ
อ่าใช่
ไม่แต่ของเราข้อเสียคือตรงนั้นเป็นคอสะพานเราเลยปล่อยไงเพราะว่าที่ดิน
ทำเลดี มันก่อนขึ้นทางด่วนป่ะ
คอสะพาน
ใช่
อ๋อคอสะพาน
คอสะพาน
ลงสะพานแล้วจะเลี้ยว
ใช่ที่ตรงนั้นมั้ย
ใช่
ใกล้ๆที่ตรงที่มันจะขายที่แล้วก็มันมีข้ามสะพานข้ามคลอง
ไม่ใช่เลยมา
โชว์รูมรถเบนซ์
เยอะเฮีย
อ๋อเลยมาเยอะ
เกิดจะขึ้นทางด่วนเลยสักอย่างหนึ่งมั้ง
เลยมาเยอะ เลยทางด่วน
แล้วก็เอานี้เก็บ
ที่เป็นลงจากคอสะพานแล้วก็สีดาราตรงคอสะพานพอดีเลย
ใช่ใช่ตรงสีดาหลาซื้ออาไปอะแค่2 ล้านเองตอนสมัยอากำลังร้อนเงิน
แล้วขายไป180 ล้านไป150
ข
ล้าน
องตัวเองขายหลังอาร้อนเงินก่อน10 ปี10 หรือ20 ปีอ่ะแต่ตัวเองตอนนั้นเหมือนกับของพ่อแล้วพ่อไม่ขายแล้วพอพ่อเสีย
พ่อหมายถึงอาขายไป2 ล้าน
ใช่อาขายก่อนพ่อเพราะตอนเขาซื้อมาเขาซื้อมาวานแล้วไม่กี่หมื่นไม่กี่หมื่นเองตอนนั้นเป็นพายเรือไปดูที่ไม่มีถนน
โอ้โห
เจ้าของเก่าตั้งแต่สมัยโบราณ
เอา150,000เอาเงินสดไหมครับหรือโอนครับ
แล้วแต่คุณบอยเลยค่ะเอาแบบไหน
เอาเงินสดนะเอาเงินสดก็ได้มั้ง
โอ้เอาแค่นิดเดียวแล้วทองรับซื้อด้วยปะ
กรอบเหรอ
อ่า
พี่ชายผมเลย มาเลยเดี๋ยวเนี่ยพี่ชายผมวันนี้ซื้อไปเยอะเลย
เออเพราะว่าไหนๆก็เอามาแล้วเนาะ
ผมแนะนำว่าขายกรอบก่อน
อ่างั้นส่งเลย
พระเนี่ย
เอาส่งให้คุณบอยเลยป่ะหรือส่ง
รอขึ้นดีกว่า นี่เดี๋ยวเอาตรงที่เนี่ยพี่ชายผมนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ได้ครับ100,000
ขอนับก่อนนะ
นับเลยครับค่อยๆนับนี่ปั่นให้ก็ได้นะมีเครื่องปั่น
เออปั่
หรือจะนับได้หมดเลยฮะ
นดีกว่า
เนี่ยพี่ลองยืนตรงนี้ก็ได้ครับ
ไม่ต้องถือวางไว้ก่อนหนัก เขาจะให้
ไม่เป็นไรครับยังไม่ได้ให้นั่งเดี๋ยวผมแค่ให้คนยกมาเฉยๆครับ โอ้โหมาเป็นฉัตรเลย